สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีงัวงามคูนะวันนี้นะครับวัวสวยคู่นะแปลเป็นภาษาไทยนะครับนี่จอดอยู่ข้างหลังสองลำนี้นะครับงัวงามคู่ด้วยเนี่ยอีพออีแม่ข่อยนะครับนี่มามาดูลำแรกก่อนนะครับนะสวยสุดๆเลยนะครับคันนี้นะลำแรกนะครับ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม V-Cross นะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ โฟร์ wheel drive นะคันนี้ โฟร์ wheel drive เกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบสอง นี่คันนี้ลำแรกนะครับงัวงามคูแล้วหนีพลอยแม่อ่ะมาดูอีกหนึ่งลำนะครับนี่จอดคู่กันเลยนะขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับนี่ลำที่สองนะครับคันนี้ก็คือ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม V-Cross เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะมาเดี๋ยวเราจะพาดูพาชมทีละคันนะครับวันนี้นะเราได้งัวงามคูมาเด้อมาเลือกเอานะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะนี่คันนี้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะ โฟร์ wheel drive นะครับชอบแบบไหนมาเลือกเอามามาดูลำนี้ก่อนเลยนะครับอ่างัวงามคูเฮามือนี่นะครับจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับย้ำกันอีกครั้งนะลำแรกนะครับ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม V-Cross เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ปี สองพันสิบสอง นะราคา สามแสน กว่าบาทนะครับหน้าหลังเดิมเนี่ยฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับสีสันรอบคันสวยเลยมีชุดแต่งให้พร้อมดูนี่นะครับเบิ่งเอาซุ้มล้อชุดแต่งล้อแม็กสวยเลยนะครับพร้อมลุยหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนี่ไหมสี่ประตูยกสูงโรงงานที่สำคัญนะครับได้ตัว โฟร์ wheel นะ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาตามมาเลยมาดูรายละเอียดกันนะครับนี่ไหมงัวงามคูด้วยนี่อีพ่ออีแม่ไข่นะครับมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอานี่มานะครับมาดูรายละเอียดฝั่งนี้เลยนะสวยมากคันนี้บอกเลยสวยสุดๆนี่นะสี่ประตูยกสูงโรงงานนะครับได้เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อสวยสุดๆราคาเบาๆ สามแสน กว่าบาทนะนี่มาดูนะครับมาดูมาชมเลยนะนี่นะครับนี่เป็นสภาพภายในนะสภาพภายในภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับสะอาดสวยงามเลยนี่เบาะเดิมมาจากโรงงานนะครับดูเลขไมล์นะอ่าดูเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้ไมล์แท้ สองแสนสามหมื่น นะไมล์แท้ สองแสนสามหมื่น นะครับฟังก์ชันพวงมาลัยนะคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ดูเกียร์เนี่ยเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะขับเคลื่อนสี่ล้อโฟร์ไฟฟ้านะคันนี้โฟร์ไฟฟ้าเลยพร้อมใช้งานนะครับอ่าดูแผงประตูนะแผงประตูเดิมนะคันนี้แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับสวยสุดๆราคาเบาๆอ่ะมาดูทางนี้เลยนะครับวันนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะครับเรามีสองคันนะนี่ดูเลยนะครับคุณอ่ะ งามอีหลีอีพอยแม่เนี่ยเบาะภายในเป็นสีน้ำตาลนะเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับสะอาดสวยงามแอร์เย็นหนาวเลยนะกระจกไฟฟ้านะคันนี้นี่ดูเลยนะครับงามโผดงามโพเลยอีพอยแม่ข่อยอ่ะดูห้องเครื่องเลยต่อไปนะครับติดเครื่องให้ฟังเสียงด้วย พวกน่ะนี่นะครับ ติดเครื่องให้ฟังเลยนะนี่ดูกันอย่างนี้นะครับวันนี้เรามีสองลำนะเราจะไปเร็วนิดนึงนะครับอ่า มาดูสภาพห้องเครื่องเนี่ยดูเลยนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะนี่ติดเครื่องอยู่นะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะดูเครื่องเลย ดูสภาพเครื่องนะไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มนะเครื่องดีการันตีเลยคันนี้ดูเนี่ยดึงแส้ขึ้นมานะครับคุณอ่ะนี่ไหมป้าโทษเครื่องดีเกียร์ออโต้รันดีที่สำคัญนะได้ โฟร์ wheel นะคันนี้ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหน้าหลังเดิมคานหน้าเดิมเพจเดิมฝากระโปรงเดิมนี่นะครับ นี่เป็นลำแรกนะงัวงามคูเฮามือนี่นะครับโอ้ยงามอีหลีนะครับ งามคักงามแน่อีพอยแม่นี่ไหมมาเลือกเอาเลยใครชอบแบบไหนนะย้ำเลยคันนี้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับลำแรกมาลำที่สองนะครับนี่มาดูนะ นี่นะครับจอดคู่กันเลยนะเลือกเอาคันนี้นะครับ Isuzu D-Max All New to Highlander โฉม V-Cross นะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสน นิดๆนะหน้าหลังเดิมนะครับดูเลยเนี่ยฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับสี่ประตูยกสูงโรงงานนะคันนี้ดูเลยสวยสุดๆราคาเบาๆเนี่ยเนี่ยดูสภาพเลยนะครับสวยมากรถพร้อมใช้งานเลยนะอ่ะวนมาทางนี้บัดนี่ <laughs> นี่นะครับงัวงามคูเนี่ยจอดสองคันอยู่ตรงนี้นะครับให้เลือกเลยชอบแบบไหนมาเลือกเอานี่ฝาท้ายเดิมนะกล้องหลังมีให้พร้อมนะครับสวยสุดๆเลยนะ ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะ โฟร์ wheel ผมบอกเลยราคาท้องตลาดอยู่ สี่แสน กว่านะ สี่แสน กว่าบาทเนี่ยแต่เราขายแค่ สามแสน กว่าบาทนะได้ V-Cross โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่ประตูยกสูงโรงงานมามาดูมาชมรายละเอียดกันเลยนะครับสวยสุดๆนี่สองลำเลือกเอานะครับชอบแบบไหนมาเลือกเอานะชอบเกียร์ธรรมดาก็เป็นคันนี้ชอบเกียร์ออโต้ก็เป็นคันแรกนะครับมา นี่เป็นสภาพภายในดูเลยนะภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้าดูเลขไมล์นะครับ นี่คันนี้เลขไมล์แท้แสนเก้านะไมล์แท้แสนเก้านะครับฟังก์ชันพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะตัวนี้เกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาห้า speed โฟร์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะอ่า โฟร์ wheel drive ปรับไฟฟ้าเลยนะครับสวยมากราคาเบาๆเลย สามแสน นิดๆนะคันนี้เนี่ยแผงประตูเดิมนะครับกระจกไฟฟ้านี่ นะครับงัวงามคูเฮาสองคันเลือกเอาชอบแบบไหนตามใจเลยนะครับนี่อ่ะเบาะนะครับเบาะแถวหลังเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสะอาดสวยงามแอร์เย็นหนาวนะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนี่นะครับต่อไปเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงด้วยนะอ่าพวกนะนะครับ สตาร์ทตึมนี่นี่สตาร์ทตึมมีพ่อแม่ข่อยเออ มาดูมาชมเลยนะครับนี่ อ่านะครับ นี่ดูเลยนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะนี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องอยู่นะ นี่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะเป็นเครื่อง วี จี เอส Turbo นะครับ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะเครื่องดูดูเครื่องเลยเครื่องแห้งๆนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับเครื่องช่วงล่างดีเกียร์โฟร์ใช้งานปกตินะนี่ไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับคันนี้รับประกันการันตีให้เลยคานหน้าเดิมเพจเดิมซุ้มซอกเดิมอ่ะดูดูตรงนี้หน่อยผู้ช่วยลืมลืมดูเพจหน่อยเนี่ยแผ่นเพจดูเลยเนี่ยเพจเดิมแท้แน่นอนพลาสติกยังไม่หลุดหายไปไหนเลยเนี่ยดูนะนี่ไหมงามอิลินะครับ พร้อมใช้งานนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยเนี่ยทั้งสองลำเลยนะ วันนี้นะครับงัวงามคูเฮาได้เนี่ยเด้อเฝ้ามาเอาได้อีพอยแม่แขวะปาดทั่ว โอ้ยงามโพดงามโพเลยนี่นะครับ ราคาเบาๆเล้าใจเลยสามแสนกว่าบาทนะเนี่ยทั้งสองคันนี้นะอ่านะครับ มา เนี่ยนะครับ อ่ะนะครับนี่นะครับวันนี้นะเรานะครับจ่าอ๊อฟศิลานำมาเสนอสองลำนะสองลำชอบแบบไหนสไตล์ไหนเลือกเอานะครับลำแรกนะย้ำกันอีกครั้งนี่คันนี้นะครับ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม V-Cross เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ โฟร์ wheel drive อ่าลำนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งนี่นะครับฝั่งนี้นะ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม V-Cross เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะคันนี้นะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะราคา สามแสน นิดๆนะครับนี่ นี่นะครับนี่เป็นทั้งสองลำที่เรานำมาเสนอกันวันนี้ใครชอบแบบไหนรุ่นไหนนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ